ครับ สำหรับใครที่ยังขับรถเกียร์ออโต้ไม่เป็นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่า เกียร์ออโต้มันใช้ยังไงนะครับ ใช้คำว่าเล่าให้ฟังดีกว่านะครับ นี่ครับมันก็จะมีตัว P ตัว R ตัว N ตัว D ครับ ก็หลักๆก็จะมีแค่นี้ครับ ตัว P ก็คือ เกียร์เอาไว้จอดนะครับ เป็นเกียร์ว่างแต่เอาไว้จอดนะครับ เกียร์ R ไว้ถอยหลัง N เป็นเกียร์ว่าง ตัว D ไว้เดินหน้านะครับ เกียร์ R เกียร์ N กับเกียร์ P นะครับ ต่างกันยังไงนะครับ บางคนเนี่ยสงสัยมากเลยนะครับ เกียร์ P นี่จะมีไว้จอดนะครับ ส่วนเกียร์ N เนี่ยคือแบบเป็นเกียร์ว่างนะครับ เราต้องเหยียบเบรกนะครับ เกียร์ P นี่เบรกมัน จะล็อกนะครับ เหมือนเราดึงเบรกมือไว้นะครับ ครับ เดี๋ยวเอาเบรกมือลง ครับเหยียบเบรกไว้เข้ามาเกียร์ R นะครับ
เดนโก้สวัสดีค่ะโปรดรัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัย
ค่อยๆ ค่อยๆยกเบรกขึ้นนะครับ แล้วรถก็จะ เคลื่อนที่นะครับ ค่อยๆครับ เราจะใช้เบรกแทนคลัตช์นะครับ ตัวนี้เป็นยาริสนะครับ ไปเหยียบเบรกครับ เข้า เป็นเกียร์ว่างนะครับ ตอนนี้ ตัว N นะครับ เรา ปล่อยเบรกได้ครับ แต่รถจะไหลนะครับ ถ้าเป็นตัว P ปล่อยเบรกรถจะไม่ไหลนะครับ ล้อจะล็อก แล้วเราจะเดินหน้าครับ เข้ามาที่ตัว D ครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยเบรกนะครับ ค่อยยกเบรกขึ้น เหมือนเราค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับ รถก็จะเดิน ครับ ครับผม เวลาจอดก็ ตัว P ดึงเบรกมือ โอเคครับ